ศูนย์ราชการสะดวก GECC 2567 การประปาส่วนภูมิภาค สาขาบำเหน็จณรงค์ ตั้งอยู่เลขที่ 6 หมู่ 15 ตำบลบ้านชวน อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ มีโครงสร้างอัตรากำลังประกอบด้วย ผู้จัดการ หัวหน้างาน พนักงาน และลูกจ้าง รวม 32 คน มีพื้นที่ให้บริการ 4 อำเภอ มีหน่วยบริการผลิตน้ำ 3 หน่วยบริการ และสถานีเพิ่มแรงดัน 2 หน่วยบริการ มีจำนวนลูกค้าทั้งหมด 14,387 ครัวเรือน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแต่งตั้งคณะทำงาน การจัดทำแผน และรายงานการคัดแยกขยะ ตามแนวทางการลดขยะให้เป็นศูนย์ ทั้งการ Reduce Reuse และ Recycle โดยจัดกิจกรรมการให้ความรู้ การคัดแยกขยะ การรณรงค์ใช้ถุงผ้า และลดการใช้กล่องโฟม ทั้งนี้ได้นำเงินที่ได้จากการคัดแยกขยะไปขายมอบให้สถานศึกษา เช่น โครงการคัดแยกขยะมอบโอกาสให้น้องๆ เพื่อนำไปต่อยอดซื้ออุปกรณ์การเรียนต่อไป ได้ลดการใช้น้ำประปาภายในหน่วยงาน หรือใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ การรณรงค์ประหยัดไฟฟ้า การลดใช้กระดาษ การออกหน่วยเพื่อแนะนำช่องทางออนไลน์ เพื่อลดการเดินทางและน้ำมันเชื้อเพลิง และรณรงค์การใช้ระบบคัดสำเนาเอกสารทุกประเภท เพื่อลดการใช้กระดาษ มีการดำเนินการตามแนวความคิดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นกลางของคาร์บอน เช่น การติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการใช้จุดชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรือเป็นพลังงานขับเคลื่อนน้ำพุที่จุดเช็คอิน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มีงานบริการ ณ ศูนย์ราชการสะดวก ครอบคลุมประเภทงานดังนี้ 1. งานบริการตามภารกิจหน่วยงาน โดยมีงานทั้งหมด 4 สายงานได้แก่ 1. งานอำนวยการ 2. งานบริการและควบคุมน้ำเสีย 3. งานผลิต 4. งานจัดเก็บรายได้ บริการลูกค้าในรูปแบบภายในสำนักงานและนอกสำนักงาน และมีบริการในรูปแบบออนไลน์ โดยให้บริการ 3 ช่องทางหลักของกปภ. เช่น 1. เว็บไซต์ www.pwa.co.th 2. PWA Line Official 3. แอปพลิเคชัน PWA Plus Life 2. งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน โดยมีการจัดมุมให้บริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ มีศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารภาครัฐ และมีคอมพิวเตอร์บริการสืบค้นข้อมูลข่าวสาร มีข้อมูลดัชนีรวมข้อมูลข่าวสารมาตรา 7 มาตรา 9 มี QR Code สามารถสืบค้นข้อมูลได้ และมีเจ้าหน้าที่ประจำข้อมูลข่าวสารคอยดูแล 3. งานบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ โดยลูกค้าสามารถร้องเรียนกับผู้จัดการโดยตรง หรือมีศูนย์ประปาทันใจ และมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องราวร้องเรียนตลอด 24 ชั่วโมง มีจุดรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีห้องไกล่เกลี่ยเรื่องราวร้องทุกข์ มีกล่องรับความคิดเห็นหรือเรื่องราวร้องทุกข์ และมี QR Code ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยภูมิให้บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ได้ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีการจัดลำดับขั้นตอนการให้บริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอคอยรับบริการนาน โดยมีการแสดงผังขั้นตอนการให้บริการไว้จุดบริเวณหน้าประตูทางเข้า มีจุดแรกรับเครื่องกดบัตรคิวและมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล มีช่องทางด่วนเพื่อให้บริการผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และมีการแสดงระยะเวลาให้บริการชัดเจนและมองเห็นได้ตามมาตรฐาน SLA การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมถูกต้องและทันสมัย โดยระบุขั้นตอนระยะเวลาค่าธรรมเนียม และข้อมูลที่จำเป็นการปฏิบัติงานในคู่มืออย่างชัดเจน และทบทวนการปรับปรุงที่ทันสมัยอยู่เสมอ โดยมีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่จัดเก็บไว้ที่มุมเรียนรู้ มีข้อมูลกระบวนการที่สำคัญ 11 กระบวนการในรูปแบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์ kmpwa.co.th อีกทั้งจัดทำคู่มือบริการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เช่น คู่มือถามตอบ FAQ ที่เว็บไซต์ของกปภ และกปภ.สาขาบำเหน็จณรงค์จัดทำขึ้นสามารถสืบค้นได้ มีการปรับปรุงคู่มือที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น คู่มือสำหรับการจัดการข้อร้องเรียน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ โดยการยื่นคำร้องผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ e-form และในเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ 3 ช่องทางได้แก่ เว็บไซต์ PWA Plus Lite และ Line Official โดยสามารถใช้ข้อมูลได้โดยไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำ ได้แก่ บริการชำระค่าน้ำผ่านแอปพลิเคชันและ Line และมีการลงทะเบียนเพียงครั้งเดียว นอกจากนี้ยังสามารถใช้บริการช่องทางออนไลน์อื่น ๆ ของสาขาตลอด 24 ชั่วโมง เช่น กลุ่ม LINE เพจ Facebook ช่องทางบริการรับค่าน้ำ และได้รับรางวัลบริการลูกค้าออนไลน์ดีเด่น จำนวนผู้ใช้บริการ 65.85% การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบติดตามและแก้ไขที่ชัดเจน โดยกำหนดช่องทางรับเรื่องร้องเรียน 8 ช่องทาง มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และมีกระบวนการจัดการข้อร้องเรียน มีระบบติดตามความคืบหน้า ลูกค้าสามารถติดตามการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนได้ช่องทางของการประปาส่วนภูมิภาค ได้แก่ ระบบสมาร์ท 1662 กลุ่มไลน์และเพจ Facebook การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่านช่องทางการให้บริการหลักของกปภ.สาขาบำเหน็จณรงค์ 4 ช่องทางคือ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ เจ้าหน้าที่ติดต่อ และกล่องแสดงความคิดเห็นหรือจดหมาย และได้พัฒนาช่องทางการให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ 3 ช่องทางหลักของการประปาส่วนภูมิภาคได้แก่ เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และไลน์ และมีอีก 2 ช่องทางของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ได้แก่ Facebook และกลุ่มไลน์ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีการจัดทำแผนการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน อีกทั้งได้แต่งตั้งคณะทำงาน ผู้รับผิดชอบ ส่วนที่เกี่ยวข้องผ่านการประชุม Morning Talk ซึ่งประกอบไปด้วยหัวเรื่องที่ติดตาม ผู้รับผิดชอบ ระยะเวลาดำเนินการ ผลการดำเนินการ และข้อเสนอการปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีการบูรณาการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อลดความซับซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล รวมทั้งการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีคุณค่า เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ การบูรณาการการขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาผ่านเว็บไซต์ การเชื่อมโยงข้อมูลสิทธิส่วนลดทหาร 1 ใน 3 กับทะเบียนขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และการบูรณาการร่วมมือสนับสนุนภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีระบบ call center ในการรับโทรศัพท์ 2 ระบบคือ 1. PWA Contact Center 1662 เป็นระบบร่วมกับส่วนกลาง 2. โทรศัพท์การประปาส่วนภูมิภาคสาขา มีการพัฒนาและดูแลระบบ ให้มีความพร้อมการใช้งาน และสามารถเรียกประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มีการจัดเก็บข้อมูลของการประปาส่วนภูมิภาคสาขา ในรูปแบบแฟ้มและรูปแบบไฟล์ Excel อีกทั้งข้อมูลข่าวสารจะถูกบันทึกในระบบ feedback อัตโนมัติ มีการพัฒนาระบบ call center ของส่วนกลางและของสาขาให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และได้คะแนนความพึงพอใจจากการสำรวจของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ BCP กรณีเกิดเหตุภาวะฉุกเฉิน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ เมื่อเกิดกรณีเหตุไฟไหม้ สำนักงานสำรองคือสถานีแรงดันหน่วยบริการบ้านเพชร ห่างจากสำนักงาน 13 กิโล สามารถใช้ข้อมูลลูกค้าจากระบบ CMS ซึ่งจะขอสนับสนุนอุปกรณ์และเครื่องมือ พร้อมบุคลากรด้านเทคโนโลยีทางกปภ.สาขาเขต 6 สามารถให้บริการลูกค้าภายใน 24 ชั่วโมง และมีการซ้อมแผนอย่างต่อเนื่อง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ โดยการจัดฝึกอบรมและศึกษาดูงานได้แก่ การศึกษาดูงานศูนย์ราชการสะดวก โรงพยาบาลร้อยเอ็ด การประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้อยเอ็ด และการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหนองบัวแดง การฝึกอบรม PWA Ambassador และการฝึกอบรมหลักสูตรไคเซ็น โดยนำมาพัฒนาการให้บริการ และได้รับคะแนนความพึงพอใจจากลูกค้า 99.08 คะแนน หรือได้รับรางวัล การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มีการกำหนดมาตรฐานในทุกช่องทางของการบริการระบบออนไลน์ ตามนโยบายและวิธีปฏิบัติการจัดการข้อร้องเรียน และแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ พร้อมมีการพัฒนาและปรับปรุงจนลูกค้าได้รับความพึงพอใจ การประปาส่วนภูมิภาค มีกระบวนการกำกับดูแล นโยบายป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค หรือสามารถสืบค้นได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขา พร้อมทั้งมีแผนรับมือเหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ มีโปรแกรมแอนตี้ไวรัส และการตรวจสอบยืนยันสิทธิการใช้งาน จนได้ใบประกาศเกียรติคุณระดับเหรียญเงิน จากสำนักงาน NCSA การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ ได้คิดค้นนวัตกรรม วิธีการ หรือแนวทางใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกการให้บริการ และตอบสนองความต้องการของลูกค้า เช่น เครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับโรงสูบน้ำแรงสูง ผ่านแอปพลิเคชัน LINE เพื่อแจ้งเตือนให้ลูกค้าได้รับทราบ และสำรองน้ำได้ทันที ระบบช่วยระบายอากาศก่อนเข้ามาตร เพื่ออำนวยความสะดวกและเกิดประโยชน์แก่ลูกค้า ทั้งนี้ได้นำแนวทางการให้บริการจากการศึกษาดูงานศูนย์ราชการสะดวก มาออกแบบระบบงานใหม่ โดยการติดตั้งตู้ PWA Payment Kiosk เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้า การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มีศูนย์ราชการสะดวกที่มีการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการบริการหลัก หรือการบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบระบบดิจิทัล ได้แก่ ระบบปฏิบัติการสำหรับเจ้าหน้าที่ เช่น ระบบสารบรรณ ระบบ CIS ระบบ OIS ระบบ DMAMA และระบบ GIS เป็นต้น ระบบบริการลูกค้า 3 ช่องทางได้แก่ เว็บไซต์การประปา pwa.co.th แอปพลิเคชัน PWA Plus Life และ LINE Official ตัวอย่างเช่น ลูกค้าสามารถดูข้อมูลสถิติของตนเองได้ มีการเพิ่มช่องทางและปรับปรุงกระบวนการการชำระค่าน้ำประปา และค่าธรรมเนียมอื่นๆ ผ่านตัวแทนที่หลากหลาย พร้อมทั้งสามารถรวมบิลค่าน้ำให้มีบาร์โค้ดเดียวได้โดยอัตโนมัติ และลูกค้าสามารถยื่นแบบฟอร์ม เพื่อขอใช้บริการผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขา มีการเพิ่มช่องทางการทำธุรกรรมออนไลน์ มีการบริการใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ระบบ e-Tax มีช่องทางการขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาออนไลน์ และมีจุด One Stop Service ณ สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มีการบริการที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากการบริการหลัก เช่นการตรวจสอบระบบน้ำประปาและคุณภาพน้ำให้กับโรงเรียนและอปท. การออกหน่วยนอกพื้นที่แนะนำช่องทางบริการออนไลน์ การออกหน่วยให้บริการรับค่าติดตั้งนอกสถานที่ มีช่องทางการชำระค่าน้ำผ่านแอปพลิเคชัน และการนำแนวทางการให้บริการใหม่มาปรับปรุงให้บริการ โดยมีสถิติผู้ใช้บริการระบบออนไลน์จำนวน 65.85% การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์มีการให้บริการเชิงรุก สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่ายตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงจัดให้มี call center และหรือระบบตอบรับอัตโนมัติ เพื่อสนับสนุนการให้บริการ เช่น เว็บไซต์ www.pwa.co.th ระบบ PWA Contact Center 1662 ข้อมูลจาก Google Review ได้คะแนน 4.3 แอปพลิเคชัน PWA Plus Life และ LINE Official มีเครือข่ายความร่วมมือบูรณาการในการให้บริการ โดยจัดให้มีการเชื่อมโยงข้อมูล เช่น ระบบสมาร์ทการ์ด ระบบลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การเชื่อมโยงข้อมูลสิทธิส่วนลด กับทะเบียนขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก การขอไฟฟ้าและน้ำประปา มีศูนย์บริการอำนวยความสะดวก ให้บริการประชาชนณจุดจุดเดียว One Stop Service เช่น ณ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ การออกหน่วย ระบบสมาร์ทการ์ด การขอไฟฟ้าและน้ำประปา มีการพัฒนาการให้บริการ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น การลงพื้นที่การให้บริการเชิงรุก โดยการออกหน่วยพื้นที่ การให้ความรู้ด้านการผลิตน้ำประปา และการตรวจสอบคุณภาพน้ำ การประชุมแหล่งน้ำร่วมกับผู้ประกอบการ และการพบปะผู้ประกอบการ มีการพัฒนาการให้บริการ โดยการจัดประชุม Morning Talk เพื่อถ่ายทอดผลประกอบการ สร้างความเป็นผู้ประกอบการ มีการพัฒนานวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน และเผยแพร่องค์ความรู้ไปยังหน่วยงานในระบบองค์ความรู้ KM เช่น เครื่องแจ้งเตือนไฟฟ้าดับที่โรงสูบน้ำแรงสูง ผ่านแอปพลิเคชัน LINE อุปกรณ์พิเศษ เพื่อช่วยระบบระบายอากาศก่อเข้ามาตรวัดน้ำ มีระบบจองคิวออนไลน์ และช่องทางที่สามารถขอบาร์โค้ดเพื่อลดภาระระยะเวลา ขั้นตอน และค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้า การประปาส่วนภูมิภาค มีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการติดต่อ รับเรื่อง เผยแพร่ข้อมูล ข่าวสาร ให้กับลูกค้า เช่น ช่องทางเว็บไซต์ ช่องทางอีเมล ช่องทางกลุ่มไลน์และเพจ Facebook และช่องทางระบบงานสารบรรณ โดยมีการประกาศกำหนดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประชาชน และกำหนดระบบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของการประปาส่วนภูมิภาค ประกาศไว้ที่เว็บไซต์ www.pwa.co.th มีการรับเรื่องจากประชาชนและหน่วยงานอื่น ผ่านอีเมลกลาง หรือระบบ e-service เช่น ระบบ Smart 1662 ระบบงานสารบรรณ ระบบ e-service การขอไฟฟ้าและน้ำประปา มีการนำการรับเรื่องร้องเรียนทางออนไลน์ ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่รวดเร็ว เช่น การติดตามสถานะการขอติดตั้ง การติดตามสถานะการประสานมาตรออนไลน์ เป็นต้น มีการออกแบบหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น การขอรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์จากระบบ e-Tax มีการนำงานบริการมาพัฒนาหรือเชื่อมโยงบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง เช่น แอปพลิเคชันทางรัฐ หรือ www.dga.or.th ศูนย์ข้อมูลเพื่อติดต่อราชการ www.info.go.th และแอปพลิเคชันไทยดี โดยการประปาส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการตามมาตรฐาน 15 ของพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 การประปาส่วนภูมิภาคสาขาบำเหน็จณรงค์ มุ่งให้บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความพึงพอใจ และความประทับใจจากผู้รับบริการได้อย่างที่สุด ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ